Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
สวัสดีนะครับ วันนี้หลังจากห่างหายกับคลิปหน้าร้านไม่นานนะ พามาดูโปรเจกต์ใหญ่หน่อยรีโวเป็นรถรีโวตอนเดียวขับ 4 ปี 2015 นะครับ เป็นรีโว A1 เลยที่เขาเรียกกัน A1 คันนี้ลูกค้าเขาเคยมาถามรายละเอียดราคาเราเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้ว เมื่อเดือนธันวาเขาโทรมาถามอีกทีว่าให้สรุปราคาแจ้งรายละเอียดให้หน่อย วันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปรับรถลูกค้ามาละชุดใหญ่เหมือนกันนะคันนี้ลูกค้าอยากได้ตั้งโจทย์มาเลยว่าเป็นยก 6 ขอยก 6 ยาง 37 นะครับก็ชุดยกเราก็ใช้เหมือนเดิมนะ ชุดยกใช้ของซันโช้ค Profender ส่วนยางอ่ะลูกค้าจัดมาเองคันนี้เป็นยาง Maxxis 37 นิ้วไปดูรายละเอียดกันครับ หลังจากที่ติดตั้งไปวันนั้นนะครับอันนี้ผ่านมาประมาณ 2 วันเนาะ ก็ลดลงพื้นแต่พื้นเรียบร้อยเหลือเก็บรายละเอียดต่างๆรอบคันนะครับช่วงล่างอ่ะจบหมดละเหลือเก็บคิ้วล้อตัดซุ้มล้อติดคิ้วล้อนะครับแล้วก็ จุดเล็กๆน้อยๆต่างๆนะครับที่ผมรู้สึกว่ายังไม่โอเคนะรายละเอียดต่างๆก็ค่อนข้างเยอะหน่อยครับรถพวกนี้ จัดระเบียบสายเบรกจัดระเบียบสายซับแท้งอะไรพวกนี้ที่แบบปล่อยผ่านไม่ได้นะครับพวกนี้
ผมอยากรู้อันนี้ส่วนตัวเลย
ถามได้ครับอยากรู้อะไรถามได้ถามแทนเดี๋ยวให้ตากล้องถามแทนที่บ้านเลยว่าคนดูสงสัยอะไรกันบ้าง
ถ้าสมมุติว่าเรายกหก
ยก 6ครับ
แต่ว่าเราไม่ใช้ชุดยกเนี่ยได้ไหม
ไม่ได้ ตาย หนีไม่ออกสุดท้ายต้องไปด้วยชุดยกคือพื้นฐานช่วงล่างเดิมถ้าอย่างเป็นโตต้านะแม็กซิมัมเขาอะได้แค่ประมาณ3นิ้วเกินนี้ก็โหยขับแย่มากครับก็บางร้านอาจจะทำได้ก็ได้นะผมไม่รู้นะผมรู้สึกว่ามันขับไม่โอเคมันกินลูกหมากอะไรพวกนี้แหละโตต้าผมจะให้ยกแค่ประมาณ3นิ้ว2นิ้วครึ่ง2นิ้วครึ่งเนี่ยแบบเต็มกลืนแล้วอะครับ ในเลนที่ยังขับดีนะ
แล้วถ้าเรายกด้วยคอม้าที่ต่อคอม้าออกลงมา
ไม่คอม้าที่เห็นอ่ะมันจะเป็นยี่ห้อเขาเรียกอะไรคอชุดยกคนป่ามั้งมันจะเป็นชุดคอม้าอันนั้นจะเป็นแบบสำหรับรถรุ่นเก่าๆไมตี้สตาร์ด้า ดีแม็กรุ่นไอ้ดีแม็กรุ่นเก่าตัวเตี้ยอะไรพวกเนี้ยเขาจะเป็นชุดยกคอม้า อันนี้มันจะเป็นชุดยกช่วงล่างมันก็มีคอม้ามาในตัวแหละครับเป็นอะแดปเตอร์ต่อคอม้าให้ยาวขึ้น อะไรเงี้ยเป็นเหมือนการคล้ายๆกันแต่ทำงานคนละอย่าง อันเนี้ยจะ drop ช่วงล่างทุกอย่างลงไปเลย 6 นิ้ว ทั้งเพลา ทั้งลูกเฟืองหน้าเพลาหน้าปีกนกล่างทุกอย่าง drop ลงไปหมดเลยอีก 6 นิ้วนะครับ ตัวรถก็จะเพิ่มสูงขึ้นมา ความยาวโช้คเราก็ต้องเปลี่ยนตามความสูงรถ สมมุติว่าชุดยก 4 นิ้ว เราก็สั่งโช้คหน้ายาว 4 นิ้ว ชุดยก 6 นิ้วเราก็ต้องสั่งโช้คหน้ายาว 6 นิ้ว ทีนี้ มันจะมีลูกเล่นให้เรามาเล่นก็คือสปริงหน้ากับ ระยะความยาวของโช้คหลัง ที่แต่ละร้านก็จะจัดระเบียบไม่เหมือนกันละอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านครับ แต่ถ้าจะเอาง่ายแต่ละร้านเขาก็สั่งชุดยกไปเลยมันก็ได้นะก็ได้เหมือนกันแหละ ชุดยกบวกช่วงล่างเนี่ยตีกลมๆก่อนเลย100,000ไม่รวมล้อรวมยาง อย่างเนี้ยยางเส้นประมาณ 12,000 13,000 14,000แล้วแต่จะหาได้แล้วแต่ราคาตามท้องตลาดแล้วแต่ช่วงราคานะจริงๆส่วนมากมันตายตัวหมดนะครับเพราะว่าโช้คมันก็หนี Profender sub tank ไม่ได้เนาะ sub tank หน้าหลังก็เท่าไหร่36,000ชุดยกอีก 4-5 หมื่นรวมปีกนกด้วยประมาณ100,000กลมๆ ประมาณนี้ แต่อย่างร้านผมอ่ะก่อนส่งงาน ผมใช้เวลาติดตั้งนานนะ ผมจะคุยลูกค้าเลยอ่ะลูกค้าต้องมีเวลาให้ผม เพราะผมทำกันแค่2คนกับช่างอีกคนนึง ผมรับงานเนี้ยอย่างใส่ชุดยกเนี่ยโดยปกติผมจะใช้เวลาติดตั้งอยู่ประมาณ6วัน ผมจะรับวันจันทร์ส่งงานวันเสาร์2-3 วันแรกเนี่ยติดตั้งชุดยกต่างๆ 2-3 วันหลังเนี่ยล้างรถก่อนส่งงาน 1 วันที่เหลือ2วันผมก็เก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ทดลองขับลองระบบต่างๆครับแต่ถ้าลูกค้าเร่งๆมาเนี่ยผมก็ไม่รับนะ เพราะว่าเราทำให้ไม่ทันนะครับเราเร่งไม่ได้จริงๆงานแบบนี้ ตอนนี้คันนี้ก็เนี่ยครับอย่างที่บอกไปตอนแรกเหลือคิ้วล้อเหลือเก็บรายละเอียดเก็บสาย sub tank เก็บซุ้มล้อ เก็บสายไฟอะไรต่างๆนิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะแต่ต้องค่อยๆทำไป งานเก็บรายละเอียดมันจะไม่เหมือนงานติดตั้งพวกนี้มันไม่ค่อยเห็นเนื้องาน และงานแต่ละอย่างมันใช้เวลาเยอะครับเก็บสายไฟลายสายไฟนะลายสายเบรกแป๊บเบรกอะไรพวกนี้ใช้เวลาหน่อยครับใช้ความละเอียดนิดนึงอีกอย่างหนึ่งนะยังมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งผมอยากบอกให้คนที่กำลังจะใส่ชุดยกรู้เอาไว้ รถพวกนี้คุณจะภูมิใจตลอดเวลาจอดเฉยๆแล้วมีคนผ่านไปผ่านมาแล้วมาชมว่ารถสวยถ่ายรูปสวยโพสโซเชียลสวยแต่เวลาใช้งานมันไม่คล่องตัวนะมันเหมาะสำหรับคนที่มีรถใช้งานหลายๆคันการสึกหรอสูงยางเนี่ยสึกเร็วยางแพงพวกลูกหมากต่างๆที่ว่าเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกตินะครับจุดยึดลูกหมากต่างๆเราทุกอย่างมันเป็นของเดิมโรงงานนะแต่เราเพิ่มน้ำหนักยางอ่ะจากล้อยางตอน1ล้อเนี่ยน้ำหนักสักประมาณ30โลไอเนี่ยเฉพาะยางเนี่ย40โลเข้าไปละยังไม่รวมล้อน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นเยอะครับแต่จุดรับน้ำหนักยังขนาดเท่าเดิมอันนี้คือข้อเสียของชุดยกที่ผมคิดว่าไม่มีร้านไหนพูดกับเจ้าของรถที่จะทำหรอกครับเพราะทุกร้านก็อยากได้เงินผมก็อยากได้เงินแต่ผมเอาข้อเสียมาคุยก่อน ขี้เกียจมาแก้งานทีหลังนะครับมันถ้าลูกค้าโอเครับได้หรือมีรถหลายคันอยากแต่งเล่นๆเงี้ยก็โอเคแต่ถ้ามีรถคันเดียวทำแบบนี้ใช้งานทุกวันอ่ะคุณพร้อมจะเสียค่าใช้จ่ายกับมันไหมถ้าพร้อมก็ลุยครับถ้าไม่พร้อมก็ขับยก2สบายๆดีกว่าผมเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านมีเงินหมดนะแต่ผมพยายามจะชี้นำให้เสียเงินแบบไหนให้คุ้มค่ากับเม็ดเงินมากที่สุดแล้วปลายทางเนี่ยหลังจากที่เราแต่งรถไปแล้วเนี่ยคุณโอเคไหมกับค่าใช้จ่ายที่จะตามมาในรูปแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าคุณโอเคทุกอย่างก็ตามนั้นครับลุยได้เลย ลูกค้าส่วนมากอ่ะจะมีงบก้อนหนึ่งในการแต่งรถคิดว่าเฮ้ยปลายทางไม่เป็นไรสมมุติว่าวันนี้คุณมีงบ 200,000 ในการแต่งคุณแต่งได้เลย 200,000 หลังจากที่แต่งเสร็จแล้วใน 1 ปีถัดไปคุณต้อง service เปลี่ยนยางนู่นนี่นั่นคุณพร้อมกับมันไหมสมมติว่าอย่างคันเนี้ยสมมติว่าเราใช้งานถนนดำทุกวันเนาะคันนี้เฉพาะยาง 50,000 กว่าบาทนะยางเส้นละประมาณ 13,000 ตีกลมๆ 13,000 ไปก่อน4เส้นก็ 52,000 อีกปีนึงอ่ะคุณพร้อมจะเปลี่ยนยางไหม 52,000 ถ้าคุณพร้อมก็จัดได้ครับเราก็พร้อมขายอยู่แล้วอยากขายอยู่แล้วแต่ถ้าคิดว่าไม่พร้อมคิดว่าอนาคตงบมีจำกัดลูกต้องเรียนจ่ายค่าเทอมค่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยทำแค่พอประมาณพอครับจะได้ happy กับการแต่งรถขับยก2อ่ะ265 75 16เนี่ยชิวๆเลย Hankook เส้นหนึ่ง 4,000 3,500 4,000 ชิวๆครับ4เส้นหมื่นกว่าบาทเนี่ยขับสบาย happy เปลี่ยนยางใหม่ได้ทุกปี2ปีนะอะไรเงี้ยค่าสึกหรอน้อยช่วงล่างก็อยู่กันแสนโลค่อยทำทีนึงอะไรประมาณเนี้ยแบบนั้น happy กว่าลองดูแต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่งบของแต่ละคนนะถ้าคุณมีเงินหน่อยก็จัดได้ครับแต่ถ้างบน้อยคิดว่าแบบเฮ้ยอยากแต่งอ่ะแต่ว่าไม่เยอะปลายทางกลัวแบบค่าสึกหรอเยอะก็ทำแค่พอตัวครับและจะสนุกกับการเล่นรถหลังจากที่ดูรายละเอียดรถใส่ชุดยกแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้นั่งคุยเล่นอยู่ตากล้องถามว่าแล้วรถคานล่ะมันรายละเอียดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพามาดูสำหรับคนที่สงสัยว่าถ้าทำรถปีกนกใส่ชุดยกขนาดนั้นแล้วราคาขนาดนั้นวางคานไม่ดีกว่าเหรอนี่พามาดูเลยนี่เป็นรถลูกค้าเหมือนกันฝากจอดไว้นะครับคันนี้เป็นวีโก้4ประตู วางคานนะเป็นรถขับ4อยู่แล้ววางคานค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเนี่ย ชุดวางคานนะพร้อมระบบโช้คอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ประมาณ 200,000 250,000 แล้วแต่ของที่ใช้แล้วแต่อู่ที่วางแล้วแต่ระบบโช้คแล้วแต่สปริงแหนบอะไรพวกนี้ประมาณ 200,000 250,000 ส่วนราคายางไม่หนีหรอกไอเนี่ย 38.5 ยางเส้นอยู่ประมาณ 15,000 16,000 แล้วแต่จะหาได้ส่วนค่าใช้จ่ายรายปีไอเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนจระบีเช็คลูกปืนล้อทุกปีนะปีละครั้งใช้ไม่ใช้ไม่รู้แต่เปลี่ยนเถอะมันดีกว่าที่คุณจะต้องกินข้าวลิงกลางทางพังกลางทางเพราะรถพวกนี้คนจะชอบคิดว่าทำเสร็จไปแล้วอ่ะไม่ค่อยได้ใช้จะใช้ทีหน้าฝนเที่ยวทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนานๆใช้ทีไม่เป็นไรไม่พังหรอกแต่คุณรู้ไหมว่าเวลาจอดเนี่ยน้ำหนักมันกดทับเนี่ยลูกปืนมันก็เป็นรอยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สนิมขึ้นใช้งานมาแล้วหมักไว้นานแค่ไหนหรือใช้งานมาแล้วฉีดน้ำล้างเลยน้ำก็มันก็เข้าได้บ้างแหละพวกตามลูกปืนล้อต่างๆนะครับก็แนะนำให้ service ทุกปีแข่งบ่อยเที่ยวบ่อยอย่างผมเนี่ยก็หลังจากจบอีเวนต์ผมจะเคลียร์ช่วงล่างเลยสำหรับผมนะส่วนตัวรถผมนะจบอีเวนต์เมื่อไหร่ผมเคลียร์ช่วงล่างเช็คลูกปืนจระบีต่างๆทุกอย่างของเหลวต่างๆนะครับเช็คเลยเพื่อไม่ให้มันพัง รถพวกนี้ไม่ใช่ว่าทำดีแล้วใช้ของดีแล้วอ่ะเราจะไม่ต้องดูแลมันนะยิ่งใช้ของดียิ่งต้องดูแลคุณซื้อของมันมาแพงแล้วอ่ะคุณจะไม่ดูแลมันมันก็พังเหมือนกันนะแต่ถ้าคุณซื้อของแพงแล้วอ่ะคุณดูแลมันดีอ่ะจะอยู่คุณนานมากๆเลยมันจะทนมากสมราคาที่คุณซื้อมาผมกล้าพูดแล้วกันข้อดีของรถวางคานที่ต่างจากรถปีกนกนะครับจุดยึดต่างๆลูกหมากต่างๆสึกหรอช้าช้ามากนะ สักถ้าไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเที่ยวเฉพาะหน้าฝนอย่างเดียวหรือว่านานๆใช้ทีอุ้ย 2-3 ปีแหละกว่าจะได้เปลี่ยนทีลูกหมากเพราะลูกหมากเขาน้อยเขามีแค่ลูกหมากคันชักคันส่ง4ตัว ใช่มีแค่นั้น4ตัวแค่นี้ตัวหนึ่ง4ตัวนี้ก็สักประมาณ ถ้าเอาดีๆของดีๆหน่อยของแท้หน่อยก็ 3-4 พันไม่แพงแต่พอเป็นรถปีกนกอ่ะลูกหมากทุกอย่างเยอะบูททุกอย่างเยอะหมดมันก็เสื่อมสภาพครับพังเร็วอันนี้ก็จะมีข้อดีตรงเรื่อง maintenance ปลายทาง แต่ว่าสึกหรอเหมือนกันนะสึกหรอค่าใช้จ่ายรายปีมีเหมือนกันรถพวกนี้หลักๆก็ประมาณนี้ครับยิ่งอีกอย่างหนึ่งแถมให้วินเนี่ยที่ลูกค้าสงสัยกันเนี่ยเท่าไหร่ติดแล้วมันใช้ได้จริงไหมเท่ไหมทนไหม เนี่ยคันเนี้ย ติดมาน่าจะสัก2 ปีใช้น่าจะสักไม่ถึง10 ครั้งแล้วครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นานแล้วนะไม่ได้เช็คด้วย วินเนี่ยผมจะพูดเสมอไม่ได้กลัวการใช้งานหนักเขากลัวการที่จะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับพยายามใช้งานมันบ้างเดี๋ยวมาก่อนที่มันจะพังประมาณนี้ครับรถวางคาน ที่เหลือก็ลองสุดท้ายแล้วนะเงินของคุณคุณตัดสินใจเอาว่าจะใช้งานแบบไหนแต่ถ้าคิดว่าจะเป็นรถคันเดียวใช้งานทุกวันอ่ะ อย่าเลย ค่าใช้จ่ายสูงไม่เหมาะหรอกเชื่อผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Revo คันนี้ลูกค้ามาใส่ชุดยก 6 นิ้วเนาะรายละเอียดต่างๆเราพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วล่ะวันนี้ก็พามา insert รูปดูอีกทีหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับสำหรับให้ FC ทางบ้านได้ดูกันว่าคันนี้ใส่อะไรตรงไหนไปบ้าง
ยกหกเขาถึงไม่วางคาน
ทำไมคนที่ยก 6ทำไมถึงไม่วางคานหนึ่งเลยยก 6เนี่ยเราใช้เวลาทำกันจริงๆจังๆเลยนะไม่เกิน5 วัน 6 วัน 1 สัปดาห์ไม่เกินนี้อย่างช้าแต่วางคานเนี่ยเราทำกัน อย่างเร็วนะตัวเลขที่เขาคุยกันเนี่ย6 เดือนแต่ก็น้อยมากน้อยอู่มากที่จะทำได้นะ6 เดือนส่วนมากก็จะประมาณปีหนึ่งอะไรประมาณนี้รายละเอียดมันเยอะแยะมากมายแต่ก็มีนะบางอู่ทำได้ก็มีนะ6 เดือนอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีส่วนมากก็จะปีหนึ่งขึ้นไปครับประมาณลูกค้าก็เลยตัดสินใจทำชุดยกเนี่ยเยอะกว่าการวางคานและอีกอย่างหนึ่ง ชุดยกมันสามารถกลับเป็นรถเดิมได้ เมื่อวันใดวันหนึ่งที่ลูกค้าอยากขายรถต้องการทำเป็นรถเดิมมันสามารถกลับคืนสภาพเดิมได้ อาจจะไม่ 100% นะ แต่ก็กลับคืนได้ แต่รถวางคานเนี่ยมันกลับคืนไม่ได้เลย ไม่มีทางเป็นไปได้ครับ ซื้อรถใหม่ง่ายกว่า ค่าใช้จ่ายระหว่างวางคานกับชุดยกเราคุยที่ไซส์ยาง 37 นะค่าใช้จ่ายต่างกันวางคานเนี่ยจบกันที่ประมาณ 300,000 350,000 บวกบวกขึ้นไปไม่มีต่ำกว่านี้หรอกขึ้นอยู่กับที่ผมบอกไปตั้งแต่ทีแรกคือขึ้นอยู่กับของที่ใส่เข้าไปแบรนด์เนมแค่ไหนอะไรอย่างงี้นะแต่อย่างพวกเนี้ยรถปีกนกพวกเนี้ยใส่ชุดยกเนี่ยตกแต่งกันก็อยู่ประมาณถ้าไม่รวมนับกันชนนะไม่นับกันชนรอบคันนะช่วงล่างอย่างเดียวอยู่กันประมาณ 200,000 ก็เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับแต่อย่างรถวางคาน 200,000 เรายังไม่ได้ช่วงล่างเลยนะเริ่มกันที่ 250,000 นะถ้ารถวางคานครับประมาณนี้ชุดยกชุดเนี่ยยังไม่ได้รวมใส่อะไรนะครับก็ประมาณ 50,000 บวกลบนิดหน่อยแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ความสูงโช้คหน้าหลังนะครับยืนพื้นเลย 36,000 บาทเป็น Profender sub tank หน้าหลังนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็จะมีปีกนกปรับองศาเนี่ย 11,000 บาทยางเนี่ยเส้นประมาณ 13,000 บวกลบ ล้อก็แล้วแต่ครับมีตั้งแต่หมื่นกลางจนไปถึง 20,000 30,000 40,000 แล้วแต่แบรนด์เหมือนกันเบลเล่ก็กว้าง8ลบ25ก็ต้องมี 40,000 ไหม 40,000 45,000 นะแต่อย่างเงี้ยเราว่าเลนโซ่ลายหยดน้ำก็ 16,000 18,000 เลนส์มันกว้างมากมันยืดหยุ่นได้กว้างมากทั้งหมดที่เราทำมาอย่างเช่นคันนี้ลูกค้าหิ้วยางมาเองชุดช่วงล่างผมจบอยู่ประมาณแสนเสร็จประมาณแสนนะครับประมาณแสนหนึ่งแล้วก็ลูกค้าก็จะมีเพิ่มเติมคิ้วล้อเพิ่มเติมจริงๆมีเสากะระยะด้วยนะผมยังไม่ได้ใส่เพิ่มเติมคิ้วล้อมีเสากะระยะแล้วก็ไม่มีแล้วล่ะ เราทำงานเสร็จรถจอดที่เราเราก็ส่งงานด้วยการล้างรถก่อนอยู่แล้ว ไม่ว่ารถคุณจะมาสภาพไหนก็ช่างนะลูกค้าจอดที่ผมทำอะไรก็ได้จอดที่ผม1วันขึ้นไปเนี่ยผมล้างทุกคันดูได้เลยในรูปในคลิปต่างๆในเพจที่ผมลงนะครับเนี่ยเอาไปสภาพเงาๆเงี้ยทุกคันล้างฟรีทุกคันนะแต่ไม่ใช่ว่าแบบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจอดวันหนึ่งล้างฟรีไม่มีอันนี้ก็บวกเหมือนกันแต่ถ้าทำช่วงล่างอะไรเงี้ยมาล้างฟรีครับทุกคันติดนิสัยอ่ะติดสะอาดแล้วก็บางท่านสงสัยนะครับว่าทำไมผมล้างยังไงช่วงล่างสะอาดใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูนี่เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยไฮโดรคีนนะครับเข้าหน่อย tie-in หน่อยสินค้า ผลิตเองขายเอง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตรงนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
เมื่อวานที่ว่าเก็บงานนะพี่เก็บ
วันเก็บงานนะ
คืออะไรชี้ให้ดูหน่อย
นี่ใส่คิ้วล้อแล้วก็ปาดซุ้มล้อปาดคิ้วล้อต่างๆครับคือรีโว่ทุกคนรู้กันดีว่ามันใส่ยางใหญ่ไม่ได้ เราต้องปาดแก้มเนี่ยปาดตรงนี้เข้าไปแต่ก็จะไม่เห็นนะไม่รู้หรอกเนียนมากเนี่ยเห็นไหมคิ้วล้อปกติใส่ได้มันไม่ใช่ทำแค่ด้านหน้านะทำด้านหลังด้วยเดี๋ยวไปดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็ทำดูออกไหม ก็ดูแทบไม่ออกนะครับมันต้องเก็บมุมอ่ะเก็บมุมหน้ามุมหลังต่างๆเพราะว่าล้อมันใหญ่เราใส่ยาง37นิ้วนะครับล้อมันใหญ่เราซุ้มล้อรีโวเนี่ย มันแคบอ่ะใส่ไม่ได้เราก็ต้องยัดผมจะไม่ชอบที่แบบรถสูงๆยางเล็กๆเตี้ยๆยางเล็กล้อเล็กๆอะไรผมจะไม่ชอบก็ ชอบรถไม่สูงมากเน้นยางใหญ่เข้าไว้จะดูดีหน่อยครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Revo ยกสูงแต่งสเต็ปนี้นะฮะลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับขึ้นช่องทางการติดต่อให้เหมือนเดิมหรือทักมาในเพจทักมาใน YouTube อะไรก็ได้ให้ข้อมูลได้ทำไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่งว่าผมเข้าใจนะทำรถพวกนี้มันตัวแปรมันเยอะเงินเยอะใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุยกันก่อนปรึกษากันก่อนได้ครับไม่คิดค่าใช้จ่ายหรอกแต่ถ้าตกลงโอเคก็เจอกันโอนได้บัญชีเดิม ก็ประมาณนี้ยังไงฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์ติดตามได้ทุกช่องทางนะครับมีทั้งงานแข่งงานหน้าร้านแล้วก็ขายน้ำยาไฮโดรคลีนอาชีพเสริมใหม่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย